นี่ข้ามีทุกอย่างแล้ว ยกเว้นแต่แม่ของข้า คืนนี้ข้าจะไปรับแม่วันทองของข้ามาอยู่ที่เรือนขุนแผนด้วยกันดีกว่า ทองแม่วันทอง ข้ามารับแม่วันทองไปอยู่ด้วยกันที่เรือนขุนแผนแล้ว ข้าคิดถึงแม่วันทองทุกวันทุกคืนเลย
ไม่ได้หรอกจ้ะลูก แม่ไปกับลูกด้วยไม่ได้หรอก
ทำไมล่ะแม่ แม่รักไอ้ขุนช้างมากกว่าลูกหรอ
แม่ไม่ได้รักขุนช้างมากกว่าลูกหรอก แม่รักลูกมากกว่าขุนช้าง แต่แม่กลัวขุนช้างจะไปถวายฎีกาแก่พระพันวษา กลัวว่าลูกกับพ่อขุนแผนจะเดือดร้อนเอา
ไม่เป็นไรหรอกแม่ เดี๋ยวข้าบอกไอ้ขุนช้างเอง
แม่ทองจ๋าแม่ทองจ๋าแม่ของข้าอยู่ไหนไอ้พวกบ่าวไพร่
เจ้าค่ะเจ้าค่ะข้ามาแล้วพะเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะข้ามาแล้วพะเจ้าค่ะ
แม่ทองของข้าไปไหน
ข้าไม่เห็นพะเจ้าค่ะ
ข้าไม่รู้
ไปตามหาแม่ทองให้ข้าเดี๋ยวนี้
พระเจ้าค่ะ
พระเจ้าค่ะ
พ่อขุนแผน
ว่าไงลูก
ข้าพาแม่วันทองมาอยู่ด้วยกันแล้วนะ จะได้อยู่ด้วยกันอย่างพร้อมเพรียงกันพ่อแม่ลูกสักทีนึง
อืม
ท่านเป็นอย่างไรบ้าง ท่านจะหมื่นวิเศษผล
ข้าสบายดี ท่านเรียกข้ามาที่เรือนของท่าน มีอะไรให้ข้าช่วยหรือ
ข้าจะให้ท่านไปบอกไอ้ขุนช้างว่า ข้าพาแม่วันทองมาอยู่ที่เรือนพ่อขุนแผนแล้ว ข้าคิดถึงแม่วันทองทุกวันทุกคืนเลย ข้าอยากจะให้แม่วันทองดูแลข้าในยามที่ข้าเจ็บป่วย
ได้สิ ข้าจะบอกไอ้ขุนช้างให้ ข้าขอตัวก่อนละ
ขอให้ท่านเดินทางปลอดภัย
ขุนช้าง เจ้าอยู่เรือนหรือไม่ ข้ามีเรื่องจะมาแจ้ง
พระเจ้าค่ะ ข้ามาแล้วพระเจ้าค่ะ
นายของเจ้าอยู่หรือไม่
อยู่พระเจ้าค่ะ เดี๋ยวข้าจะไปตามขุนช้างมาให้ ท่านหมื่นขึ้นไปรอบนเรือนก่อนพระเจ้าค่ะ เดี๋ยวข้าจะนำทางไป
อ้าวท่านหมื่นลมอะไรหอบท่านมาถึงเรือนข้าได้
พ่อไวให้ข้ามาแจ้งข่าวให้เองทราบว่า ได้นำตัวนางวันทองไปให้เรือนพ่อขุนแผน เนื่องจากพ่อไวไม่สบาย ถ้าเกิดอาการดีขึ้น จะนำนางวันทองส่งมาที่เรือนของเจ้า
ทหารส่งแขก
พระเจ้าค่ะ
โธ่ไอ้พายงามจะทำการใดไม่หัดเกรงใจกู ไม่ไว้หน้ากู กูจะนำความนี้ไปถวายพระพันวษา ข้าเอาฎีกามาถวาย
ไอ้ช้าง มึงรู้ไหมนี่มันเขตห่วงห้าม ทหาร เอามันไปโบยสามสิบที
นอนกันดีกว่าน้องพี่ ข้าคิดถึงแม่วันทองยิ่งนัก ไปหาแม่วันทองดีกว่า แม่วันทองจ้าแม่วันทองจ๋าคืนนี้ข้าขอนอนด้วยสิ
ที่มีคุณแผนแต่เข้าละมันแขวนคุณช้าง
ไม่ได้หรอกจ้ะพี่ พี่กลับไปปลุกเมียของพี่เถอะ
จึงทำให้น้องหลงทาง
เดี๋ยวก่อนสิพี่ กลับมานอนด้วยกันก็ได้จ้ะ พี่แก้วจ้าพี่แก้วจ๋า น้องฝันร้าย น้องฝันว่ามีเสือมาขย้ำน้อง
ไม่เป็นไรนะน้องพี่ จากฝันร้ายเดี๋ยวก็กลายเป็นดีเอง
จะหมื่นสี
ขอรับ
เองไปตามขุนช้างขุนแผนนางวันทองและเจ้าหมื่นไวมาเข้าเฝ้าข้าประเดี๋ยวนี้
ขอรับ
ทอง
จ้ะพี่แก้ว
ข้าจะเอาขี้ผึ้งทาปากให้เจ้า พระพันธาจะได้เมตตาและไม่โกรธเจ้า
เพียงสบตาเท่านั้น
วันทอง เองไปอยู่กับขุนช้างมาสิบแปดปี ยายเจ้าไปอยู่กับขุนแผน
เพราะพ่อไวไปรับมาเจ้าค่ะ
ไอ้ไวทำเหมือนบ้านเมืองไม่มีขื่อไม่มีแปงทำตามใจตนเอง ไอ้ขุนแผนมึงก็เหมือนกัน รู้เห็นเป็นใจ อีวันทอง มึงจะอยู่กับขุนช้างขุนแผนหรือพ่อไว
ข้าเลือกไม่ได้ ขุนแผนข้าก็รัก ขุนช้างเขาก็ดีกับข้า ส่วนพ่อไวยก็ลูก
วันทอง หญิงสองใจ ไม่เลือกสักอย่าง เอาตัวมันไปประหาร อย่าให้เลือดชั่วมันตกถึงแผ่นดินกู
พระเจ้าค่ะ
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ
ข้าขอโทษที่หลายใจทำให้เองต้องได้ไปอยู่กับขุนช้าง
ทหารเอาตัวมันออกไป
แม่วันทองแม่วันทอง
แม่ทองจ้าแม่ทองจ๋าเป็นเพราะข้าเองที่ทำให้ท่านโดนประหาร
ไม่ใช่ความผิดของเองหรอกไอ้ช้าง มันถึงคราที่ข้าต้องตายแล้วล่ะ
ทหารเอาตัวมันออกไป
แม่วันทอง แม่วันทอง
ลูก แม่ขอโทษที่บังคับให้ลูกแต่งงานกับขุนช้าง
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะแม่ ข้าขอโทษที่ไม่ได้ตอบแทนบุญคุณแม่ในชาตินี้ ข้าขอตอบแทนบุญคุณแม่ในชาติหน้าก็แล้วกันจ้ะ ไม่ต้องเป็นห่วง
ไม่ต้องห่วงนะแม่วันทอง เดี๋ยวแม่ศรีประจันข้าจะเป็นคนดูแลให้เอง
ฝากแม่ของข้าด้วยนะจ๊ะแม่สายทอง
ทหารเอาตัวมันออกไป
ลูกแม่ ลูก
ถวายบังคมขอรับ ข้าขอให้ท่านอภัยโทษให้แก่แม่ของข้า ถ้าท่านอภัยโทษให้แก่แม่ของข้า ข้าจะช่วยท่านทำศึกสงคราม จนท่านเป็นฝ่ายชนะ
ก็ได้ ข้าเห็นถึงคุณงามความดีที่เจ้าเคยช่วยข้าทำศึกสงครามจนชนะ ตรงนี้ไปช่วยแม่ของเจ้าให้ทัน
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ลูกรัง คุณบอกขึ้นรังขับตัวจนหัวแดง
ประหาร
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ แม้ว่าฉันจะต้องเลือกใคร มีแต่ทางที่ต้องเสียใจ ไม่เป็นไรหากตอนสุดท้ายเหลือเพียงฉัน แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่
เหตุใด ชายมีหลายเมียกลับไม่เคยถูกมองว่าผิด แต่พอเป็นหญิง กลับถูกมองว่าเป็นคนเลวเป็นหญิงสองใจ ในเมื่อเราก็มีชีวิตจิตใจไม่ต่างจากผู้ชาย
นอนกันดีกว่าน้องพี่
มึงจงเลือก
ท่านลงมาเลือกไหมขุนช้างมันก็อ้วน ขุนแผนมันก็มีเมียเยอะ
แม่วันทอง
จ้ะพี่แก้ว
ข้าจะเอาขี้หมา
พ่อขุนแผน
ว่าไงลูก
ข้าพาแม่วันทอง
ใครบางคนเคยบอกว่าฉันต้องรุ่นใหญ่ต้องเดินนำใครต้องไปเป็นคนที่เหนือกว่าต้องเป็นคนดังต้องเป็นคนมีความหมายแล้วต้องลงทุนเท่าไรถึงจะมีใครหันมองต้องออกเดินทางต้องออกไปพบโลกกว้างไกลต้องเดินทางไปเท่าไรถึงพบเจอคำตอบ Why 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 ความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหน สักครั้งอยู่หนใดความงดงามอยู่ที่